ห้ามเต้นด้วยเว้ย หนูไม่ต้องเต้นนะลูกเดี๋ยวเวทีพัง โยกได้นิดๆหน่อยๆแต่อย่าถึงกับเต้นนะลูก ถ้าตกไปแขนแข้งขาหักแน่ลูก โอ้ โอ้อยู่หมู่บ้านอะไรลูก อ้าวก่อนนึกร้องก่อนคนบ้านเห่า ร้องดี เอาไปเต็มที่ ร้องไม่ดีเอาเสื้อสีชมพูมาตัวเดียวพอ อ่าถ้าร้องไม่ดีเอาไปชุดเดียวพอ อ่ะตบมือให้เด็กสักนิดหนึ่งอ้าวไปรับอ่าของรางวัลจากอ่าอ่านี่เอาไปเลยเนี่ยอ้าวคุณแม่มารับเฮ้ยดูเด็กด้วยเดี๋ยวตกโอ้ยนี่ผมบอกสักนิดหนึ่งใครจะร้องยังไงก็แล้วแต่อ่ะกลับแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้กะละกำมาลาใสกลับก่อนให้มีไฟ คุณแม่อยากให้มีไฟไปใส่ถ่านเอาเองนะ อืมอืม ให้รางวัลเด็กเด็กอยากเต้น มีใครที่จะอ่า จะร้องเพลงใช่ไหม เพลงลูกทุ่งหรือสตริงอ่ะ ลูกทุ่งเอา ออกไปก่อนให้ให้เด็กก่อนเออมามามาโอ้ยเก้าอี้ผมนี่เนาะ ไม่ว่างเลย ชื่อเพลงว่าอะไรลูก อยากเป็นแฟนเธอแทนเขา มีไหม อยากเป็นแฟนเธอแทนเขาของเพลงของใครลูก ตะของตั๊กแตนโอ้ยไอ้ตั๊กแตนมันขายดีจริงๆอืม ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาก่อนมีไม่มีขึ้นมาก่อนเออเรามาโชว์ก่อนเออโชว์ให้หน้าชินหันหน้าทางนู้นลูกเออ ร้องออกเสียงให้ดังสักนิด ไม่ต้องร้องเพราะลูกแต่ร้องให้เป็นเพลง
เห็นเธอห่วงเขาอยู่ รับรู้ก้อนความกดดันในอก